ใส่ปลาไหลไปนะครับ ปลาไหลวันนี้จะผัดปลาไหลนะครับ ใส่ปลาไหลเข้าไป คลุกคั่วให้มันสุกนะครับ ให้มันเข้าเครื่องนะครับ นี่นะ ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำปลากับน้ำตาลไปนิดนึงนะครับ แล้วก็คลุกนะครับ คลุกให้เนื้อมันสุกนะครับ นี่นะ คลุกให้เนื้อมันสุกนะครับ ใส่พริกเข้าไปนะครับ ตอนนี้นะครับ คลุกพริกเลยนะครับ ใส่พริกเข้าไปนะ เมื่อกี้พริกแกงนะ ผัดปลาไหลนะครับ เนี่ยผักที่เตรียมไว้นะครับ เราใส่ผักเข้าไป แล้วก็คลุกนะครับ คลุกนิดนึง อ่ะ เอาซูมลงมาใกล้ๆนิดนึงครับ ดูปลาไหลนะครับ ใส่ผักแล้ว เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่ ยังไม่ได้เติมน้ำนะ ปื๊ด ตอนหนึ่ง เราเติมน้ำไปแล้วนะ ในเมื่อมันสุกเราก็เติมน้ำไปนะ เพื่อให้มันมีน้ำนะครับ นี่นะ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ ทุ่งนานะครับ ทุ่งกุลาร้องไห้ครับ